าราดังอะทำผมว่าขาดทุนโคตรวิกฤตเลยตอนเนี้ยเขาเอาสินค้าไปเทสต็อกตัดราคาขายขาดทุนเอาไปขายราคาถูกๆทำให้ผมมาขายไม่ได้เลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งค่ะขายไม่ได้อะไรออเดอร์มีอยู่ตลอดอย่าตลก
ฉันคุยกับเจ้าของโรงงานหลายโรงงานเลยดาราคนนี้ไปกู้หลายโรงงานแล้วสุดท้ายอ่ะเขาอ่ะเอาสินค้ามาขายขาดทุนสินค้าพี่ทำมาดีแค่ไหนก็ขายไม่ได้
ขายได้
เพราะดาราคนนั้นน่ะเขาทำโปรไบโอติกแล้วเขากู้มาหลายโรงงานแล้วมาเทสต็อกขาดทุนทุกเคสขาดทุนทุกกล่อง
ไม่ อย่าไปยุ่งกับเขาจริงๆมันก็ขายได้ค่ะแต่เพียงแค่มันขายไม่ได้ดีตามที่พี่แมนต้องการเท่านั้นเอง
ฉันไม่ขายแล้วฉันจะเลิกตัดราคาแม่งเลยตัดราคาแม่งเลย
อ้า ว แบนป้อม
ฉันจะตัดราคาแต่ทำไมไหนๆเธอก็อยากไปเลี้ยงลูกแล้วก็ตัดราคาไปเลยตอนเนี้ยผมตั้งราคาอยู่หกร้อยเก้าสิบบาทสองร้อยเก้าสิบเก้าตัดไปเลยใครที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายระบบย่อยอาหารไม่ย่อยตัวนี้ช่วยได้ใครที่มีปัญหาเรื่องตกขาวกินข้าวปลาช่วยได้สำหรับผู้หญิงใครที่ชอบคันตรงนั้นมีสิวผดสิวผื่นรีบซื้อเลยกินตัวนี้เป็นประจำต่อเนื่องเห็นผลแล้วผมขอลองนะเลิกเถอะวิธีการที่แบบขอเครดิต้
โอ ยอย่าไปยุ่งกับเขา
ขอ ขอ credit term หลายๆโรงงานน่ะแล้วก็มาขายขาดทุนน่ะคุณอย่าถล่มตลาดแบบนี้มันส่งผลกระทบ
เครียดเลย คลิปนี้ไม่ลงนะคะ
ลงใครสนใจจิ้มตะกร้าหน้าช่องเลย
โอ้โหไรของพี่แมนเนี่ยใส่สารสกัดตั้งเยอะตั้งแยะทำของดีแล้วมาตัดราคาทำไม
ก็มันเจอ
มันไม่มีค่าหมดพี
มันเจ่อวิกฤตไงไอ้ดาราดังนั่นมันกู้มาตั้งเท่าไหร่คุณรู้ไหมสินค้าเป็น
มันไม่เกี่ยวเลย
สินค้าหลายพันล้านจากหลายโรงงานกำลังทะลักเข้าตลาดมันไม่มีราคาแล้วโปรไบโอติกเนี่ยจะไปซื้อทำไมจะไปขายทำไมเลิก อุ้ย
โอ้ยพี่แมนปื้มก็กินอยู่ทุกวันปลาก็กินแม่ก็กินทำอย่างนี้ทำไม
เลิกขายได้แล้วปื้มจะได้มีเวลาไปดูแลลูกด้วยทำอย่างอื่นเถอะ
ก็ทำอย่างอื่นก็ได้แต่ไม่อยากให้ตัดราคาแล้วทำแบบไม่กำไรแล้วก็เหนื่อยฟรีอุตส่าห์คิดค้นสูตรมาเป็นปีแล้วก็มาทำอย่างเงี้ย